อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอแนนอีกแล้ว แบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่เส้นถนนทุ่งตาลหมันนะคะ ทุ่งกลมตาลหมัน รู้ไหมว่าแนนมาทำอะไรสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าอยากทานข้าวในวันหยุดที่แบบไม่อยากเจอรถติดนะคะ แนนมีร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยู่นอกชานเมืองอีกแล้วใช่ไหมเราไม่อยากเข้ารถติดค่ะในวันแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้เนาะเราก็อยู่ชานเมืองค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ทุ่งกลมตาลหมันแล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะครัวทองหลางครัวทองหลางมีอะไรดีวันนี้แนนพาเพื่อนๆมาพร้อมกับแนนเลยค่ะ เพราะแนนก็เพิ่งมาครั้งแรก เห็นหน้าเพจนะคะรีวิวว่าครัวกะอ่าครัวทองหลางเนี่ยมีผัดกะเพรากั้ง ผัดกะเพรากั้งแก้ว ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเด็ดนอกจากผัดกะเพรานะคะ วันนี้แนนเพิ่งมาครั้งแรก ทุกคนอย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนมีคอมเมนต์ดีๆ หรือร้านแนะนำดีๆ อย่าลืมนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับอาหารที่แนนสั่งมาวันนี้
Everybody shake it, baby.
ค่ะทุกคนแล้วอาหารของแนนก็มาแล้วทุกคนดูสิเต็มโต๊ะไปหมดเลยมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่น่าทานแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นต้มข่าปลาโชกุนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันเนาะอันนี้เป็นเส้นปลาก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาทะเลนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ดูสิคะปลาหมึกเป็นตัวตัวกั้งเป็นตัวตัวอันนี้เป็นปลาหมึกทอดน้ำดำนะคะ แล้วก็อันนี้ที่แนนว่าเด็ดนะคะเป็นผัดกะเพรากั้งแก้วราดข้าวทุกคน ดูสิน่าทานมากๆเลย อันนี้เป็นทะเลผัดฉานะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ผัดกะเพราไข่ปลาหมึก ของมันนี่แบบว่ามันๆหอมๆเหมือนกลิ่นนี่แบบว่าชวนมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกะเพราปูค่ะ เนื้อปูนี่แบบว่าน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน อาหารที่เห็นเนี่ยไม่ราคาไม่แพงนะคะ เริ่มต้นแค่ แปดสิบบาทนะคะ ทุกคนสำหรับราดข้าว ส่วนที่เป็นกับข้าวจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาท ทุกคนสามารถมาลองทานได้นะคะ แนนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนแนนหรือเปล่า แต่เดี๋ยววันนี้แนนจะชิมให้ดูว่ารายการไหนเนี่ยที่เขาว่าเด็ดแล้วมันมีรสชาติยังไงเนาะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกะเพรากั้งแก้วก่อนเลยเนาะ กะเพรากั้งแก้ว เดี๋ยวแนนจะตักกั้งแก้วให้ดูนะคะ หนึ่งตัวกั้งแก้ว มาเป็นตัวๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราจะชิมตัวกะเพรา อืม รสจัดจ้านนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบทานเผ็ดอาจจะต้องสั่งรสจัดไปอีกนะคะ เพราะว่าแนนไม่ค่อยทานเผ็ด แต่สำหรับกะเพราอ่ะก็จะต้องเป็นเผ็ดใช่ไหม อร่อยค่ะ อร่อย กลมกล่อมแล้วก็เข้าเนื้อมากๆเลยค่ะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน อืม สุดยอดค่ะ ไปค่ะ นี่ปลาหมึกเลย ผัดกะเพราไข่ปลาหมึก นี่ทุกคนดูนะ สำหรับคนที่ชอบกินไข่ปลาหมึก ดูสิ มันใหญ่มากๆเลย แหม มันจะชิ้นใหญ่เกินปากเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดู คำเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย อือหือ ฟินมากเลยทุกคน มันมีความมัน มีความผสมกับผัดกะเพรา เนื้อมันเข้ากันมากเลยนะคะ ปกติจะเห็นน้อยนะคะ สำหรับผัดกะเพราไข่ปลาหมึกใช่ไหม สำหรับทุกคนอ่ะ ที่ชอบทานไข่ปลาหมึกอย่าลืมนะคะ ร้านนี้เลย ผัดกะเพราไข่ปลาหมึกเด็ดมาก ฉันชอบ เดี๋ยวขอชิมอีกสักคำหนึ่งนะคะ อืม ขอคำเล็กๆได้ไหมอ่ะ นี่นะคะ มา คำนี้เลย เด็ดมากๆค่ะ ถือว่า รสชาติดีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันด้วยปลาหมึกทอดน้ำดำนะคะ ทุกคนดูมันมาเป็นตัวๆ แล้วข้างในมันก็เป็นไข่นะคะ ดูสิ น่าทานมากๆเลย อือหือ กลมกล่อมมากๆเลยทุกคน รสชาติของมันจะมีความเค็ม ความมันนะ รสชาติจัดจ้านแล้วแบบ เข้าเนื้อมากๆ แล้วไข่ของมันเนี่ยฟินมากเลยค่ะทุกคน อร่อยนะคะ ตัวนี้แนนก็แนะนำ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมจานต่อไปกัน มาที่จานนี้ทะเลผัดฉ่า อืม ทุกคนดูนะ ดูเครื่องของมัน หนักเครื่องมากเลยค่ะ ร้านนี้เนาะ ชอบชอบชอบ อือหือ มีหอยแมลงภู่นะคะ มีกุ้ง มีปลาหมึก อืม มา ทะเลผัดฉ่า มีปลาด้วยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่ค่ะ คำแรก
I believe I can.
อยากนั่งกินทั้งวันเลยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ รสชาตินี่จัดจ้านแล้วก็ ถึงเนื้อ คือเป็น feel ของผัดฉ่าเลยค่ะ มีเกลือ มีกลิ่นของ ตัวผัดกะเพราใบมะกรูด แล้วก็อะไรนะ เม็ดพริกไทย อร่อยนะคะ แล้วก็ปลาหมึกไม่เหนียวด้วย ที่สำคัญ ไปค่ะ ต่อกันที่ผัดกะเพราปู นี่นะคะทุกคนผัดกะเพราปู อ่า ผัดกะเพราปู ประมาณนี้เลย เนื้อปูเน้นๆ มาค่ะ คำโตๆ อื้อหือ ฟินอีกแล้วทุกคน วันนี้ต่อให้คอเลสเตอรอลขึ้นก็ไม่กลัวแล้วค่ะ อร่อยมากๆ อย่าลืมนะคะทุกคนครัวทองหลาง วันนี้แนนอยู่ที่ครัวทองหลาง ถ้าทุกคนติดใจในอาหารที่รสชาติที่แนนทานวันนี้ ทุกคนอย่าลืมตามแนนมานะคะ และจะบอกว่าทุกคนจะไม่เสียใจที่ตามแนนแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีแค่ผัดกะเพรานะคะ มีทั้งเส้นปลาทะเลนะคะ ทุกคนดูนะ เส้นปลานะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ทะเลของเขาเนี่ยนึกว่าขนทั้งทะเลมาเถอะ มาเป็นตัวๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราชิมน้ำซุปก่อนเนาะว่ารสชาติน้ำซุปของเขาจะได้หรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย ถ้าน้ำซุปอร่อยก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ อืม ทุกคน รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความ มีติด ก็คือรสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ กลมกล่อม หวาน เค็ม เนาะ อร่อยค่ะ อร่อย แต่ถ้าทุกคนอยากทานเผ็ดทานเปรี้ยวเติมเองนะคะ แต่แนนคิดว่าสำหรับแนนไม่ต้องเติมแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมเส้นปลาของเขาดูว่าเส้นปลาของเขาอ่ะ จะมีรสชาติยังไงนี่นะคะ เส้นปลา ขอเป็นแบบว่า คำเล็กๆ นี่เลย อื้อหือ ตัวเส้นปลาของเขาเนี่ยค่ะ มีความนุ่ม เหมือนละลายในปากนะคะ นิ่มๆ แล้วก็กลมกล่อมนะคะ อร่อยอยู่นะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเรามาลองดูลูกชิ้นปลาเนาะ อืม ก๋วยเตี๋ยวถือว่ารสชาติดีนะคะ ใช้ได้เลยค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาทะเล แต่ถ้าแบบชอบการรสจัดกว่านี้ก็ต้องปรุงเอาเองนะคะ สำหรับแนนว่ามันอร่อยละ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิม ตัว ต้มข่าไก่อ้าวไม่ใช่ ต้มอ้าวไม่ใช่ ต้มอ้าวไม่ใช่ ต้มข่าปลาโชกุน แหมสีมันเหมือนไก่เนาะ มาเป็นหม้อเลยนะคะทุกคน มาเป็นหม้อไฟเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เลยปลาโชกุน แนนก็ไม่เคยกินนะคะ เพิ่งกินที่นี่แหละครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติปลาโชกุนจะเป็นยังไง แต่กลิ่นน้ำกะทิของต้มข่าไก่อะหอมมากๆเลยนะทุกคน แล้วมันก็ข้นมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ยเครื่องถึงกลิ่นดี หืม รู้สึกติดใจแล้วสิคะ นี่นะคะ เป็นน้ำต้มข่าปลาโชกุนอ่ะค่ะ โอเค นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำกันก่อนเนาะว่าต้มข่า เครื่องเขาดีมากๆเลยค่ะ เครื่องเขาเยอะมากๆเลยเนาะ โอ้โห ทุกคนฟินมากค่ะ ได้ค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่ เข้ากันมากเลยค่ะ อ่า ปลาโชกุน เนื้อปลาขาวมากๆเลยค่ะ อืม ทุกคนมันเข้าไปอยู่ในเนื้อปลามากเลยค่ะ รสชาติกลิ่น หอมของต้มข่าเนี่ย อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะคะ สำหรับต้มข่าเนี่ยมีความหอมน้ำ หอมน้ำกะทิแล้วก็เครื่องเทศตัวต้มข่าเองมีทั้ง ตัวหอมแดงมีเครื่องสมุนไพรเยอะแยะมากมายเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนสนใจร้านครัวทองหลางอย่าลืมนะคะ อยู่ที่เส้นถนนทุ่งกลมตาลหมันเนาะ ถ้ามาจากทางรถไฟเข้ามาจะเจอหมู่บ้านสุภาลัยพีโมนะคะ อยู่ติดกับหมู่บ้านสุภาลัยพีโมเลยนะคะ อยู่ทางขวามือ เป็นร้านที่ติดอยู่กับถนนเลยนะคะ สังเกตหมู่บ้านแล้วก็จะเจอร้าน ที่เข้ามาทาง อ่า ถนนดินลูกรังนิดหน่อยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับวันหยุดแล้วไม่อยากเข้าเมืองร้านนี้เลยค่ะ ครัวทองหลาง อย่าลืมตามแนนมานะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆ หรือคอมเมนต์ดีๆว่าร้านไหนดี ร้านไหนเด็ดอย่าลืมลงไว้ใต้คอมเมนต์ของเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตด้วยค่ะ ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ ไปค่ะ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ค่ะทุกคนสำหรับครัวทองหลางนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีวันหยุดนะคะ